เออเป็นเป้าให้ที
โอ้โห โอ้ เฮ้ย มามาหน่อยเป็นประโยชน์หน่อย
ใช่ มีประโยชน์นะ
โอ้พี่ก็เอากับเขาด้วย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี จี Cooking ที่เช้าที่สุดตั้งแต่เราทำรายการมาทั้งหมด หก ปี ปกติแล้วเนี่ย จี จี Cooking เนี่ยอย่างเร็วสุดเลยนะ ให้บ่ายสอง อย่างสายสุดคือสองทุ่ม แล้วครั้งนี้คือนี่ฮะ นัดกันตั้งแต่สิบโมง
สิบโมง
ทุกอย่างสดใสมาก ยกเว้นใต้ตานะครับ ใครวะ
กูเอง ไอ้สัตว์เจอแล้วเมื่อกี้แล้วแม่งปลอมเหมือนที่ไหนทำอะไรกันวันนี้
วันนี้เชิญพี่เหว่งมา
อืม
อ่า แล้วพี่เหว่งอ่ะมีคิวตอนบ่าย ผมให้น้องๆเข้าใจก่อน ผมอ่ะบินคืนนี้ แล้วทีนี้พอผมบินเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่มีเทป เพราะเราบินนาน
อ่าสอง
บิน
เออ
อาทิตย์
ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบห้าวันนะกว่าจะถึง
เฮ้ย ไม่ใช่สัตว์
เดี๋ยว มึงบินไปไหน
ไอ้เหี้ยมึงรอบโลกเหรอ
ไปประมาณ สิบเอ็ด วัน
สิบเอ็ดวัน
เออ แล้วเดี๋ยวผมกลัวเขาคิดถึงไง ผมก็เลยต้องรีบหาหนึ่งเทป
ก็ให้เขาไปดูสัปดาห์
ไม่ เฮ้ย ชิมรสฝีมือบาริสต้าจอร์จแล้วนะครับ
ใช้ได้
ชวนผมเปิดร้านเลย
โอ้ชวนเปิดร้านอีกแล้ว
ถามว่าเปิด
เออชวนผมเปิดร้านเลย กินกาแฟเข้าไปเป็นยังไงพี่
น้ำแข็งเย็น
น้ำแข็งที่ไหนอุ่น
โชคดีน้ำแข็งนั้นกูทำ
อร่อย
อร่อย
กาแฟดีสมแล้วที่เป็นบาริสต้า
ไอชื่อเสียงผมในสัปดาห์เนี่ยเรื่องกาแฟเนี่ยอันนั้นตัวเต็งแล้วนะทำอาหารนี่ตัวเต็งยิ่งกว่าเอ้ย ผมทำอาหารอร่อยกว่ากาแฟผมชวนพี่มาผมยังไม่ปรุงแม้แต่นิดเดียว
จริงป่ะ
ใช่เพราะเราทำมามาผัด
มึงไม่ใส่ผงมาม่าด้วยใช่ไหม
มันมาอยู่แล้ว
อันนี้มึงทำคอนเทนต์แบบแก้ขัดของจริงเลยนะ
ไม่
เฮ้ยไม่ได้
เหมือนแบบ
ไม่ได้แก้ขัดไม่ได้แก้ขัด
ขาด อันนี้มันเป็นกระแสโซเชียลอยู่
เออมันเป็นเมนูโซเชียลไว้พี่ใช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 ่
เอาจริงป่ะ ไอ้เหี้ยกูต้องรีบทำแล้วรีบลงก่อนมึงดีกว่า
บะหมี่กึ่งเนี่ยปกติเนี่ยแต่ละบ้านผัดไม่เหมือนกันนะมันไม่มีสูตรตายตัว
อืม อืม
บางคนต้มเส้นบางคนไม่ต้มบางคนแช่เส้นด้วยแล้วจะผัดกับไข่จะผัดกับของเหลือใส่กระเทียมใส่พริกใส่มะเขือเทศคือแต่ละบ้านมัน
แล้วแต่แล้วแต่
มันไม่มีขอบเขตอะเมนูเนี้ยแต่ครั้งนี้เว้ยเราจะทำแบบ
อืม
outside in เราจะเอาไอ้บะหมี่กึ่งเนี่ยที่มันมีผงอยู่แล้วเนี่ยเราจะบีบมัน
ออกมา มากูช่วย
อ้าว
อ๋อนี่มันแบบให้อ่า
อ้าว
พี่พนมมือก่อน
พนมมือครับ
เอากระซอเซโม
เฮ้ยมึงต้องใส่ผ้าเหลืองก่อน เห็นไหมขลัง
เปลี่ยนเป็นสีเหลืองให้หน่อย
แกะก่อนเหรอ
ใช่แกะก่อน
แล้วก็บีบเลยเหรอแล้วรสชาติมึงก็ผสมกันมั่วๆอย่างนี้เลยเหรอ
แกะก่อน ใช่ฉะนั้นพี่เปลี่ยนอันอ่ะพี่ก็ได้รสใหม่แล้ว วะ
ปกติพี่ทำอาหารให้ลูกๆกินไหมไม่ทำพี่คือพี่ทำเป็นอยู่พอเป็นบ้างอยู่แล้ว
ใช่ใช่ทำ ทำบ้าง ทำครับ ทำได้แต่ไม่ถึงขนาดแบบก็ชิมไปอ่ะชิมดีกว่าอร่อยไม่อร่อยก็ทิ้งมีมีเหมือนทำแล้วพลาดเค็มไปก็มีแต่ว่าหลังๆไม่ค่อยแล้วก็ทำพลาดจนชิน
เหรอ เพราะพลาดมาบ่อยแล้ว อ๋ออันนี้คือ
เฮ้ยแต่กูทำใช้ได้นะกูบอกก่อน
ถึงขั้นเปิดร้านไหมพี่
กูก็มีร้านของกูอยู่นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ที่สามพรานจริงเป็นร้านอาหารร้านกาแฟด้วยมีบาริสต้าด้วย
เฮ้ย ไปไหมจอร์จ
ผมไปบุกครัวได้ไหม
ได้นะมีเบเกอรี่ด้วยนั้น
เฮ้ยมีทุกอย่างเลยว่ะ
ใช่
อืมมีกาแฟไหมพี่
มี
ผมเอากาแฟไปขาย
เฮ้ยเอาไปดิ
พี่เชื่อไหมว่าเมื่อกี้ที่พี่บอกเปิดร้านอ่ะจอร์จทำมาช่วง อี พี หลังๆเนี่ย จะเปิดร้านทุกตอนเลยพี่
แล้วได้เปิดยัง
ยัง
ยังยังไม่ได้เปิด
ใจมึงไม่กล้าไง
พี่อย่าเพิ่งไป stage ใจเอาตังค์ให้มีก่อน
<laughs> แต่จริงเปิดร้านอาหารเนี่ยเอาจริงนะแม่งต้องมีเวลาเยอะมากๆอะ
ใช่
ลงทุนเยอะด้วยแล้วตอนนี้ที่ร้านที่สามพรานก็ไม่ใช่ว่าจะดีเท่าไหร่เศรษฐกิจแม่งไม่ดีด้วย
ใช่ การแข่งขันมันสูงแล้ว passion เราต้องลงไปเยอะ
ใช่ ใช่ใช่เฮ้ยมึงหั่นดีนี่หว่า
อ้าวผมหั่นหอมไม่ได้หั่นดีพี่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
พี่เคยกินดีงูไหมครับ
ไอสัตว์อย่างเงี้ยอายเขาอันนี้อายเขามากเลยว่ะเออ
ไอ้เหี้ยมึงเล่นอย่างงี้เล่นสงกรานต์เถอะมุกแบบเนี้ยเฮ้ยแต่มึงไม่กูชมจริงว่ามึงหั่นแบบการจับบุ้งจับบี้มึงดูมั่นคงนะ
โอ้พี่ผมทำอยู่ในครัวมาสี่ห้าปี
ไอ้เหี้ยถ้ามึงหั่นโดนนิ้วตอนนี้แม่งจี้เลยนะ
เฮ้ยพี่เหว่งยกกำลังครบหนึ่งปีนี้
ผมเมื่อวานนี้
ให้พี่เป็นคนเล่าให้น้องๆฟังดีกว่าว่ายกกำลังคืออะไร
ยกกำลังก็คือ
พอเขามาเห็นอีกทีมันคือแบบผลลัพธ์แล้วไงใช่ไหม
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ดีๆก็มีรับทราบเข้าไป
ใช่
เพราะเพราะผมก็ไม่เคยออกจากบ้านเลยนะจริงๆไม่เคยมีใครชวน
อ๋อโอเค เออเออเออ
<laughs> มีพี่อะชวนเฮ้ยผมก็เลยไป
ก็คิดจะทำช่องหนึ่งที่เป็นตรงกลางระหว่างที่มีช่องอื่นๆมาร่วมกันได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้แลกเปลี่ยนอะไรกันใหม่ๆโดยที่เราก็มองว่ามีช่องไหนบ้างนะที่เรามองว่าเป็นช่องที่ดีอ่ะคือ
ดี
คือคำว่าดีของพี่นี่คือเอ่อมีคุณธรรมบางอย่างอ่ะแล้วก็คิดอะไรบางอย่างไม่ใช่ทำมั่วๆซั่ว
อืมมีคุณธรรม
ที่คุณทำบางอย่าง
ๆบางอย่างไง
แค่บางอย่าง
แค่บางอย่างพอ
บางอย่างไม่ได้บอกมีแบบเต็มเปี่ยมถ้างั้นมันต้องเป็นอีกแบบนึงคราวนี้พี่กับเติร์ดก็คุยกันว่าเอาเอาเอาอะไรดีบ้างวะแบบคนที่เรารู้จักก่อนแล้วกันมีพวกไอ้ว่านมีไอ้ส้มเนี้ยมาคุยกัน
เออมันเริ่มได้ไงคือสมมุติว่าเป็นแก๊งเงามายาเนี่ยไล่ลำดับเบอร์ยังไงเทพลีลานี่น่าจะเบอร์หนึ่ง
อ่ะเพราะเราเป็นคอนเซ็ปต์
อ่ะฮะ
อ่ะต่อมาปุ๊บก็มันก็ในในเทพลีลาก็จะมีเครือของมันอยู่ใช่ไหมที่มันก็ทำช่องด้วยกันอยู่แล้วแต่มันแยกเป็นช่องก็มีเอ่อเลสเกิลป๊อปไม้ตอนนั้นนันนวด
อ่าฮะ Let's go อ่าบางละมาด
ปารามาปารามาไม่อยู่ในยกกำลัง
อ่าฮะ
พอคุยกันเสร็จปุ๊บก็เอ๊ะเอาจริงคือพี่อยากออกจากหน้ากล้องด้วย
ในที่นี้ก็คือไปอยู่หลังกล้องแทน
อืม
ไปช่วยคิดไปช่วยคุยไปช่วยดู
ใช่ใช่ใช่
ปรากฏว่าหนึ่งปีแล้ว
เยอะกว่าเดิมอีก
ออกเยอะสุดเลย
ไอ้เหี้ย ก็พวกมึงไม่ค่อยว่างกูต้องแล้วไม่มีคลิปลงกูต้องลงไงถ้าพอมันปึ๊บกูก็คุยกับไอ้ว่านเพราะว่านก็มา collab ด้วยบ่อยคุยกับส้มเพราะส้มก็มาด้วยบ่อยแล้วส้มก็แนะนำซอฟมาพี่ไม่เคยดูซอฟเลยรู้จักซอฟปอมคือเป็นใครแต่ไม่เคยดูซอฟ
ดังนั้นเทพลีลาเบอร์หนึ่งเลสเกอร์เบอร์สอง
ป๊อปไม้นาหนวด
ว่าน อ๋อป๊อปไม้นั้นหนวดเบอร์สามธนกิจเบอร์สี่
ว่าน อ่าสิ
มาลีเบอร์ห้า
อ่าพระกิจมารีมาพร้อมกัน
โอเค
อ่า
แล้วมาลีต่อด้วยซอปอม
ซอฟไอ้ว่านได้บอกว่าให้ไปคุยกับรับทราบ
มันชื่อนี้มัน mention ขึ้นมาได้ยังไงนะ ทำไมวะ
คือไอ้เติร์ดเนี่ยมันดูรับทราบอยู่แล้ว
อ่าฮะ
มันดูแปดทองอยู่แล้วกูอ่ะไม่เคยรู้จักรับทราบเพราะกูไม่ดูใครเลยแล้วไอ้เติร์ดแม่งบอกว่าพี่พี่ต้องดูรับทราบนี่เขานี่วิดีโอยาวปั๊บไปเที่ยวกันกูจำได้ประโยคที่มันพูดกูก็เลยแบบเดี๋ยวมันเป็นยังไงนะรายการเนี่ยขอดูหน่อยสิซึ่งกูไม่รู้จักเว้ยแล้วเราไม่รู้จักเขาเราจะติดต่อเขายังไงไอ้ว่านแม่งบอกว่าผมบอกให้พี่แม่งก็เลยทักไปเลยมันทักมาป่ะมันทักมาก่อนป่ะ
เออ กูไม่รู้
ไอ้ชื่อเหมือนมันทักมาก่อนนะ
ไอพี่บอกทักทักพี่
ทักว่าอะไร
เพราะว่าเพราะว่าฮัลโหล
ฮัลโหล แล้วทักว่า
คือคือผมกับพี่ว่านอ่ะมันมีสายสัมพันธ์พิเศษ
เออ เออที่ไปทำในนู่นด้วยการรายการใช่ไหม
ใช่แล้วก็มันมีความสนิทแล้วก็มีความรักให้กันแบบคู่อื่นไม่ค่อยมี
เออเออเออ
คือเราไม่คุยกันไว้พี่
ไม่คุยกันเป็นปกติ
ไม่คุยเลยแล้วสองคนเนี้ย มันคือการโคจรมาเจอกันของคนที่ไม่สนใจไลน์เลยแม้แต่นิดเดียวเออมันเลยคุยกันไม่ค่อยจะติดกันแต่มีความรักให้กันเสมอ
อ๋อ อ๋อเคมีมันได้
เออ ใช่ใช่ใช่พี่ว่านก็เลยบอกให้พี่โทรหาผมใช่ไหมครั้งแรกที่กูคุยกับพี่เหว่งกูเดินวนอยู่เนี่ยดีไม่ดีนะผม
อืม อ่าใช่
cardio ได้ประมาณสองร้อยแคลนะเราคุยกันชั่วโมงนึง
คุยนานเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้จักจอร์จเท่าไหร่พี่ก็แบบเที่ยงงๆอ่ะ
อันนี้อันนี้หั่นยังไง
อันนี้หั่นคิ้วขึ้น
อัน
หั่นคิ้วนะโอเค
คิ้ว ใช่
จังหวะเข้านี่แม่งแปลกก็ไม่เป็นก็วันนั้นคุยกับจอร์จนานอ่ะดูคนนี้แล้วก็มีความเกรงใจนะว่าแบบเพราะเราไม่รู้จักไง
แต่ผมอะกลับด้านเลยพี่จอร์ดอะดูพี่เหว่งตั้งแต่พี่ยังไม่แยกช่องไอ้นี่มั้ง Little Monster
อ๋อดูแต่ Little Monster เลยเหรอ
ใช่ดูตั้งแต่แรกๆที่พี่คุยภาษาอังกฤษอะ
กูเนี่ยนะคุยภาษาอังกฤษ
ที่ไปคุยกับฝรั่งอะ
นั่นมันเทพลีลาเนาะ
เออก็ตั้งแต่ที่มีลาไงคือ Little Monster ผมจะเห็นใน Facebook ขับรถพาลูกไปโรงเรียนเพื่อเนี่ยกลับด้านกันพี่จอร์ดรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยโอเคพี่เหว่ง
อ๋อ
เราเอง
หน้าตาแบบนี้
อืม
มีลูกสองคน
อ่า ใช่การพูดประมาณนี้ถือบริษัทอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้พอเราเป็นคนทำด้วยกันเราจะเห็นโครงสร้างแหละ
อืม แล้วแล้วเมื่อกี้ลืมพูดถึงพี่ชี่กับตู่นะ
อ้าวเออแปลว่าผมรับทราบเป็นเบอร์เจ็ด
มาก่อนแล้วของตู่เนี่ยคือมันมันคลิกกันอยู่แล้วก็โทรไปคุยนิดเดียวเองบอกตู่อยากทำนี้คือตอนแรกอะพี่อยากให้มีคนที่ทำ YouTube ช่องต่างๆอะมีหลายๆ category หลายๆความ
ความหลากหลาย
เออเข้ามาเจอกันก็เป็นตู่นี่อยู่ใน list อยู่แล้วตู่คุยง่ายเพราะตู่ตอนนั้นก็มา collab กับเทพลีลาบ่อยๆไง
พี่ตู่เก่งนะพี่ตู่เก่งมาก
ใช่แม่งเก่งเฮ้ยเฮียมึงหั่นเล็กนี่วะกูต้องหั่นเล็กกว่านี้เนาะส่วนพี่ชี่เนี่ยเคยมา collab กับเทพลีลาเหมือนกันพี่ชี่มาเบอร์สุดท้ายเลย
พี่ตู่เบอร์แปดพี่จี้เบอร์เก้าเอาละ
อืม
เอาละ
คำถามที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ไอ้เฮียคือใครวะต้องแทรกเข้าไปตรงไหนดี
เออหรือนั้นหนวดแยกกับป๊อปไหมหรือเปล่า
ใช่แยกกับป๊อปมา
ใช่ไหมล่ะเป็นสองช่องหรือเปล่าเพราะว่าเขามารวมกันทีหลังไง
ซอฟซอฟส้มตู่พี่ชี่นั้นหนวดป๊อปไหมเราพูดครบแล้วเนาะ
ใช่ไหมพี่
ไอสัตว์ใครแม่งไม่ได้มีชื่อเอ่ยกูเสียใจเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยอิงอิงดูนี่ครบเปล่า
ขอเหล็กให้หน่อยขอเหล็กให้หน่อย ขอเหล็กให้หน่อย
ขาดใครไปวะ
ขาดใคร
ทำไมกล้าวะจอนหรือเรานับผิด
แต่ผมอะคิดว่าไอ้นี่ไว้พี่ผมคิดว่าตอนแรกอะพี่สงกับพี่ปองอะเป็นคนละช่องก็เลยนับเป็นสิบ
อ๋อใช่มันคนละช่องกัน
ใช่แล้วแล้วนั้นหนวดกับพี่ปองอะ
มารวมกัน
รวมช่องเป็นป๊อปไหม
รวมกันเพราะไม่ไม่ควรแยกกันอยู่แล้ว
เมื่อกี้เราลืมนะพี่จอร์จอีกทีเปล่า
นับนับแล้วนับแล้ว
ซอฟนับแล้ว อ่ะกันครบแล้วก็นั่นแหละพี่ชี่เบอร์สุดท้ายพี่ชี่นี่คุยแบบโทรศัพท์ตอนที่มันกลับมาอะไรรู้ว่าคุยตอนอยู่สนามบินอ่ะพี่ชี่บอกโอเคค่ะแป๊บเดียวเองแล้วเราก็มาวางแผนงานเราจะทำงานกันยังไงบ้างเราจะร่วมกันยังไงบ้างนั่นแหละแล้วเราก็ทำงานนี่ปีหนึ่งนะเร็วชิบหายเลย
ผมขึ้นกระทะแล้ววิธีการทำนะครับเราเอาไอ้นี่มาบี้ใช่ไหมไปเจอเทคนิคใหม่มาว่ะแต่ยังไม่ได้ทำการวิเคราะห์มัน
สุดยอดเลย
แต่เขาบอกว่า
วันนี้มีผู้ช่วยสองคน
เออเร็วเร็วเร็ว
เช้าอยู่
กูไปเจอเทคนิคใหม่มา
ยังไง เทคนิคอะไร
กูไปเจอเทคนิคใหม่มาเขาบอกว่าไข่อ่ะอย่าตอกด้านนี้
เหี้ย
อ้าวทำไม
ให้ตอกกับพื้นที่เป็นแฟลตเอออันนี้พูดโดยเชฟเลยนะเว้ยแต่คือกูยังไม่ได้ไปหาคุยต่อไงว่าไอการตอกกับเนี้ย
เพราะอะไร
มันดียังไง
มันดีกว่าการตอกอย่างนี้ยังไงแต่อันนี้คือเชฟเป็นคนพูดอ่ะฉะนั้นกู
กูจะลองเลย
กูเอาแบบกูถนัด
อ้าวไอ้สัส
มันยังไม่มีว่าเหตุผลนะว่าเออกูจะเปลี่ยนทำไมเดี๋ยวกูไปหามาให้เจอกันตอนหน้าที่มีไข่
เออแต่จริงๆผมมีอยากจะขอร้องพี่หนึ่งนะมันเรื่องมันเรื่องหนึ่งมานานแล้ว
อ่ะมามามาคนละอ่ะสี่คนอ่ะแล้วมึง มาเลยกินด้วยก็ได้อะ
อันนี้ผมขอร้องพี่นะคือด้วยความที่อยู่ช่องเดียวกันผมทำไม่ได้แต่ถ้าพี่เรียกผมไปยกกำลังยาวอีกไปด้วย
ทำไมอ่ะ
ดูทีเนี่ย
กูว่ามันโอเคนะ
เหรอ
เราไปไอ้นี่ไงโอวิก่อน
โอ้ยก่อน
เป็นไงอ่ะ
เออผลลัพธ์ดีนะ สตรีวิทยา
เออคนดูอ่ะชอบแต่กูอีกเจ๊ง
จอนแม่งทำเก่งว่ะ
ตอกไข่เนี่ยนะพี่
ใช่
แล้วถ้าตอบไม่เก่งคือตอบไงพี่
ตอบแบบมึงอ่ะ
เฮ้ยมันตอกเก่งนะ
ไหนให้มันดูลูกนี้อ่ะ
อย่าใช้หัวนะพี่ เฮ้ย
เอาเหรอ
อ่ะไอ้เหี้ยตากล้องเอาด้วย
เฮ้ยยกปึ๊บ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 
เฮ้ยนั่นไงนี่ไง
แม่งมีเทปหนึ่งเว้ยชวนมาต้มเส้นพาสต้าเสือกนัดสายไปหน่อยแม่งไปผ่าฟันคุดมาแม่งยาวฟันคุดโยนใส่หม้อต้มผม
เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะทดลองเหรอ
ใช่ทดลองดูว่าฟันมันละลายได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ต่อไปไม่ได้เฮ้ยอินแม่งแปลกกว่าที่กูคิดนะ
แม่ง
โอ้ อีกเยอะเลย
ไม่ก็เจอกันเป็นปีแล้วนะอ๋อคือมึงเป็นอย่างนี้เหรอ ไม่ปกติถ่ายยกกำลังมันก็มาเป็นคนๆใช่ป่ะมันก็จะไม่อย่างนี้ไงอ๋อกูรู้แล้วอ๋อ
อันนี้มันอยู่ในพื้นที่เขาเขาชินอย่างนี้ไง
อ๋อ อ๋อมึงเป็นตัวนี้เหรอ
ตัวอะไรพี่
ตัวเออตัว
ตัวนี้
ตัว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 มือตัวหลุดอ่ะ
ตัวมึนตัวมึนตัวมึนเป็นตัวนอกระบบ
ไม่อย่าเรียกว่าตัวมึนกูอยากทำอะไรผมก็ทำอ่ะ
นั่นแหละมึนเขาเรียกมึนหนีอ่ะ
นี่ไง
นะเขาเรียกมึน
แม่งแค่พูดยังผิดเลยกูอยากทำอะไรผมก็ทำไอ้เหี้ยสรรพนามแม่ง แม่ง
กูมันเดินหันขวาอยู่ตอนพวกกูมันหันขวาเจอหน้าเจอหน้ากูไงกูก็เลยจะทำในสิ่งที่ผมอยากทำไง
เว้นเบอร์
เข้าใจไหม
ใช่ไหม
เฮ้ยมารยาทดี
มันก็ต้องมารยาทดีอะพี่
ดีดีดี ไม่เหมือนไอ้เหี้ยว่านเลยไอ้เหี้ยเวลาว่านมันเหมือนเหมือนเหมือนแม่งตบหน้ากูแล้วตอนเนี้ย อ่ะนี่คือเสร็จแล้ว
ใช่
แดกเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิผัดก่อนเฮ้ยเรามาแข่งกันดีกว่า
พี่เคยเปิดตาที่สามไหมพี่
เฮ้ย พี่จ๊อบว่างอยู่ไหม
ว่างมาก
เออเป็นเป้าให้ที
โอ้โหโอ้
เฮ้ย มาหน่อยเป็นประโยชน์หน่อย
ใช่มีประโยชน์นะ
โอ้พี่ก็เอากับเขาด้วย
เฮ้ยมันจะเจ็บเอานะ
โอ้ไม่โดนหรอกครับ
ไหนพี่เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่ยิงแม่นมากยิงแบบไหน
ใช่ ถ้าโดนนิ้วลบหนึ่งแต้มถ้าโดนฝ่ามือได้หนึ่งแต้ม
ไม่มีปัญหา
พี่
ไม่เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิรีบไปไหนอะเดี๋ยวไม่ได้เก่งเลย
โดนตรงไหน
ฝ่ามือด้วย
ถือว่าได้หนึ่งแต้ม
อ่ะยิงกันหกหกครั้งดีกว่า
อุ้ยหกครั้งเลยเหรอ
โอ้แต่แม่นจริงผมว่าเมื่อกี้ฟุก
ไอ้สัส
ยังไม่เชื่อ
อ่ะ
อ่ะมึงยิงลองยิงก่อนมึงพวกมึงยิงก่อนยิงหนังติ๊กมันสั้นไปหน่อยนะ
โดนนิ้วนี่โดนตรงนี้
มันโถ่เอ้ย
ข้อนิ้วโป้งข้อนิ้วโป้ง
ไอ้ ลบหนึ่ง
อุ้ยนิ้วนาง
นี่เฮ้ย
อ้าวศูนย์ศูนย์ลบหนึ่ง
เซนเซอร์มันแม่นนะมันมัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยแม่นได้ไงอีเหี้ยเจ็บอยู่นี่
มันรู้เลย
ไปเอาข้างมือดิ
เข้าเป้าไหม
ตรงนี้
เฮ้ยมันมือ
ฝ่ามือ
อย่างนี้ถือว่ามือไหม
โดนโดนแต่
ฝ่ามือ
อ่ะมือนะ
มือแดงหมดแล้วนะจะเอาอีกเหรอ
โอ้โหพี่ลองบ้างไหมล่ะแดงไม่แดง
เอาเอาเอาเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
จอเจ็บนะอ่ะพอดีกว่าเฮ้ย
เอาตาเอาแล้วตากูไปไหน
มันน่าจะร้อนแล้วนะ
ร้อน ร้อนแล้ว
ถือ
เราต้องทำอะไรต่อ
ถือว่าผมแพ้พี่นะน้ำมันลงกระทะเดี๋ยวผม
นี่ร้อนแล้วเนี่ย
ผมเจียวหมูก่อน
พี่ลองผัดดูก็ได้
ไม่เอากูจะลองกิน
นี่ไม่ใช่ถ้าพี่เริ่มได้กลิ่นมันอ่ะมันไม่ใช่กลิ่นเบคอนนะเว้ยกลิ่นมันจะมีความแหลมกว่า
อืมกลิ่นอะไรอ่ะ
มันคือแพนเชตต้านะอันนี้
คืออะไรอ่ะ
แพนเชตต้ คือเบคอนของทางอิตาลี
อ๋อ เฮ้ยผ้าโคตรโตเลย
อ่าแล้วก็แบบ
เฮ้ยจริงๆ
เฮ้ยด้วยขนาดด้วยด้วยด้วยขนาดแล้วมันดูไอ้นี่ไงไซส์เล็กก่อนมันจะดูเหมือนร้านอาหาร
อ๋อ
อันนี้ผมมาเป็นเหมือนกับกลิ่นแยกกลิ่นน้ำมันหมูแต่เป็นน้ำมันหมูแบบพิเศษที่มันเหมือนหมักมาแล้ว
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง พูดเรื่องจริงทุกเรื่อง
ไม่ตรงไง
เอาแล้วเมื่อกี้เหลือบมาเช็คกูด้วยว่าแบบเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่กูถามก่อนคือไอ้เติร์ดแม่งพยายามทำแบบนี้เหมือนกันแต่มันไม่โตดูไม่โตไอ้เติร์ดอะ
มันมันจริงๆมันง่ายกว่าที่คิด
อยู่ที่ข้อมือใช่ไหม
มันอยู่แค่องศามันพี่คือคนเข้าใจว่ามันขึ้นลงแต่จริงๆอ่ะ
อ๋อ จริงๆไม่ใช่มัน
มันดันกลับ
แล้วก็อ๋อ
ดันกลับแล้วไปรับ
ลองไหมพี่
ดันกลับแล้วไปรับเดี๋ยวพี่ลองกลับไปนี่ดีกว่าลองกับไอ้บะหมี่กึ่งเราเพราะว่ามัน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 ง่ายกว่าอันนั้นน้ำมันมันเยอะไง
เฮ้ย จอร์ดเมื่อกี้กูโม้ว่ากูทำอาหารไปเยอะนะแต่ถ้ากูลองแล้วท่ากูไม่ดูไม่ดีเนี่ย
เฮ้ย
มันก็เท่ากับกูโม้แบบเต็มรูปแบบเลยนะเว้ยว่ากูทำอาหาร
เฮ้ยพี่จากการจับมีดของพี่และหั่นของพี่เนี่ย
มึงมึงมึงเป็นตัวป่วนเฉยๆมึงคุยไม่รู้เรื่องหรอก
จากการจะหั่นของพี่พี่ได้ผมเชื่อมือ
แต่ผมก็คิดว่าได้นะเดี๋ยวเราจะสอดสอดแขนมาจากข้างหลังแบบนี้แล้วพี่จะทำท่านี้
หน่วยก้านมันได้
เอางี้กูว่าไม่เป็นไรหรอก
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองเฮ้ยห้าหนึ่งสองเฮ้ยห้าหนึ่งสองเฮ้ยห้าเฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันจะไปยากอะไร
มันไม่ยาก
จริงๆเรื่องพวกนี้มันง่ายๆครับ
แค่ไม่อยากโชว์เฉยๆนะ
กูว่าไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยอันนี้ผมจบแล้วนะเอาชีสเลยอิสระชีสเลย
เอ้ยดูน่ากินนะเนี่ย ไหนชีสอะตอนนี้จะโรยตอนไหนตอนหลังเหรอ
อันนี้เรานี่นี่นี่วิธีการมันจะเป็นอย่างนี้ไหมพี่
มีสองชีส
อ๋อใส่กลับไปในถ้วย
ใช่เราก็เอาต้นหอมอะใส่ไปในนี้ก่อนเฮ้ยจริงๆเราเอาต้นหอมใส่ไปในนี้ก่อนด้วย ผัดต่ออีกหน่อยนึง
อันนี้คือเริ่มมั่วแล้วเหรอหรือไง
ไม่มั่วไม่มั่วที่มันหมดแล้ว
พี่ทุกอย่างรับประทานได้
อันนี้คือใส่เข้าไปพี่มีปัญหากับหมอใช่ไหม
ไม่มี
เรื่องสุขภาพอะ
ไม่มีมีแค่นิสัยและที่เสีย
ดีนะครับ
โอเค
เพราะตอนแรกทำเป็นรายการแบบอาหารสุขภาพพี่อาหารคลีนอะไรอย่างเงี้ยพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยดูเนี่ย
อ๋อ
อ่าแล้วเอาถ้วยมา
เอาแล้วแล้วอันนี้ไหนบอกแทรกอ่ะไหนบอกแทรกอ่ะ
เอาเอาแทรกมันต้องมีตัวเปิดก่อนสิเพื่อน
เอออิดแม่งไม่รู้จริงๆด้วยว่ะ
บอกว่าแทรกผมก็ไม่รู้ใส่จังหวะไหนอ่ะเนี่ยแท้ไปใส่ไปหนึ่งเมตร
อ่า เออ ใช่
แล้วเดี๋ยวใส่น้ำลงไปเหรอ
ไม่ใส่น้ำแล้วพี่
ไม่ใส่แล้วพี่ไม่ใส่แล้ว
พูดอย่างนั้นแหละเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เจ๊งไอ้จ๊อบทำหน้าเบื่อ
ของ
เฮ้ย
มันทำหน้าเบื่อจริงๆอันนี้
บวมบวมหมดแล้วเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
อีกเมนูหนึ่งไง
มือผมเนี่ย
มือมือผมบวมกูบอกแล้วอย่าเล่นแบบนี้ชอบใส่เหล้าจีนว่ะมึงเคยใส่ไหม
เคยใส่พี่
แม่งดีเนาะ
ดีมาก
แม่งหอม
มันคือคีย์ลับที่แบบคนปกติเริ่มทำอาหารแล้วไม่ใส่
กูไม่ปกติ
ผมนี่ต้องซื้อมาใส่เลย
เหล้าจีนแม่งของจริงอ่ะ
ต้มปงต้มปลาอะไรใส่ไว้ก่อนเลย
ต้องมีต้องมีไม่งั้นมันขาดเลย
นี่พูดน้ำลายไหลเลย ใช่
เอ็ม เอส จี ไม่มีได้นะแต่เหล้าจีนไม่มีไม่ได้
มาเพื่อแสดงว่าผมเข้าใจจริงๆที่มีจาน
อ๋อ
แล้วก็นี่อย่างเงี้ย
เออแล้วก็
เสิร์ฟ
ไอ้สัสอย่างนี้ไม่ต้องมีจานก็ได้ไอ้เหี้ยมึงไม่เอาน้ำรองไปด้วยกันร้อนอ่ะ เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ดูดีไหม
ดูดีแล้วถ้าตัดมาปุ๊บข้างในก็จะมีเยิ้ม
ใช่พี่
กินได้เลยเหรอ
ช่วยกันชิมช่วยกันชิมอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบะหมี่กึ่งผัดแบบ
สองรสชาติ
outside in เพราะเราทำจากข้างนอกแล้วเรากลับเข้าไปข้างใน
เฮ้ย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 
อืม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ยพี่ ผมเอามันอยู่
มือกูที่เอาอยู่
เอาเหรอ อ้าวพี่ยอดแหวกเลยนะ
อ้าวแล้วทำให้มันสวยทำไมอ่ะ
นี่ ดูดินี่สวยกว่าไงพี่เหมือนไข่มุกแห่งอันดามัน
งับอ่ะพี่
ลองดิ
อืม
ถ้าไม่อร่อยอ่ะพี่
ไม่อร่อยก็บอกอร่อย
พี่ไม่โกหก
ไม่โกหก อร่อย
เร็วจังวะ ไม่ลุ้นเลย
พี่เก็บหนวดกันครับพี่เก็บหนวดค่อย
เฮ้ยอร่อยเฮ้ยมึงแม่งเป็นฝีมือว่ะจอร์จเฮ้ยอร่อยกูไปทำให้ลูกกินดีกว่า
ง่ายไหม
ผงชูรสเยอะด้วย
มีพ่อเมื่อพร้อมจริงๆวะนี่เดี๋ยวเราลองต่ออีกรสเลยโซเชียลมันเริ่มจากข้าวผัดบะหมี่กึ่งเนี่ย
อ๋อนี่มึงทำเองเหรออันเนี้ย
ไอ้บะหมี่กึ่งผัดแบบนี้ก็มีแต่ที่มันเริ่มอ่ะเริ่มการเอาบะหมี่กึ่งมาทำเมนูหลายๆแบบแล้วเปลี่ยนรสตามบะหมี่กึ่งอ่ะคือข้าวผัดเดี๋ยวผมต่อเลยนะ
อืม เฮ้ยดีว่ะรสชาติมันไม่เหมือนเวลาเราต้มกินเลยเนาะ
ไม่เหมือนนี่
คนละเรื่องเลยอ่ะ
แล้วมัน texture นะด้วยความที่มันไม่ได้ต้มอ่ะมันเลยมีทั้งกรอบทั้งนุ่ม
อืม
แต่ประเด็นคือพอใส่ชีสอ่ะอันเนี้ยต้องต้องบอกเลยว่าคือรสที่เราชอบอ่ะมันจะ drop ลงเพราะชีสมันมีไขมันสูง
ใช่ มันจาง จางลงจางลงไปเยอะ
ใช่แต่มันก็อร่อยมันก็กลมกล่อมนะ
ถึงว่าเวลายกกำลังทำอะไรอยู่อาหารเขาชอบบอกเอาไอ้จอร์ดไป
ของจริงพี่ของจริง
ไม่แล้วไม่ได้จะไม่เอาไปนะแค่คิวไม่ตรง
ใช่ใช่
เรื่องหลายๆครั้งอ่ะมีคนบอกว่าทำไมไม่เอานั่นนี่คนนี้คนนั้นคนนั้นมามันแค่คิวไม่ตรงนั่นแหละ
ใช่
จริง
พี่เจงพี่เจง
เดี๋ยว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 
รสชาติคือรสชาติพี่เจงเลย
ไอ้เจงนี่เวลาถ่ายรายการเนี่ยคือมึงเข้ามาตอนนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
แม่ผมมาเน้นกินพี่
นี่แหละเมนูเจงอ่ะ ลองสิ
เฮ้ยอย่างดีเลยอะ เฮ้ยอร่อยว่ะมึงหิวด้วยใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่อร่อยจริง
มันอร่อยจริงๆเนี่ยมันชีสเลยเนี่ยเข้ากันเลย
เนี่ยถ้าแม่งเติมแบบพวกพริกขี้หนูลงไปหน่อยนะเผ็ดเว้ย
เฮ้ยอิสระซอยให้ซอยซอยซอยให้กงหน่อย
สุดยอดเลย มึงไปทำที่
โอ้ยผมทำพอๆกับพี่อะ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
แย่กว่าพี่ด้วย
มึงเอา
ไอ้สัตว์พอๆกับกู
มึงเอามึงไป
นะ
มึงเทียบชั้นเหรอ
เทียบเออมึงเทียบชั้นได้ยังไงวะไม่ได้
ไม่ได้เลยอ่ะ ช่วยกันจุดไฟอยู่ในยกกำลังอ่ะ
อันนั้นมันเรื่องของจุดไฟไง
แล้วจุดไฟมันจุดเร็วด้วยมึงเอาอะไรมา
เหรอ
เออ
พูด
โอ้โห
เมื่อกี้ดูการหั่นมงหั่นหมูกระดกกระทะก็เป็น
เหรอ เป็นอ่ะ
เออมึงไปลองทำอ่ะถ้ามึงกระดกกระทะได้กูถึงจะให้แบบเทียบใกล้กัน
เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
มันยังไม่สุก
มันยังไม่สุกเดี๋ยวรอกัน
โอเคเฮ้ยระวัง
ปกติมึงทำอาหารเปล่าถามก่อน
ทำ มาม่า <laughs> นับไป
เฮ้ยถ้างั้นเทียบพวกกูไม่ได้นะ
เหรอ
พวกกูทำอาหารเป็น
โอ้โห ผมเคยเข้ารายการนี้มาก่อนแล้วจอร์จเคยสอนผมไว้ว่านี่มัน
แต่มันแค่นั้นมึงลืมหมดแล้วมึงไม่ได้ทำบ่อยไง
พี่รู้ดีกว่าผมอีกนะดิ
นี่กูโดนพวกมึงหลอกด่าเลยดอกอะไรเนี่ย
เอ๊ะทำไมรู้ดีกว่าผมเนี่ย
นี่มึงดูนี่นี่เป็นไง
อันนี้คือเพิ่มเพิ่มพิเศษเอาไว้บีกระเทียมกับพริก
ใช่ เวลาได้ยินเสียงมึงจะรู้เลยว่าน้ำหนักการหั่นมันพอดีเวลา
โอ้
อะไรวะ
เกือบโดนนิ้ว
กระเทียมนี่ช่วยเรื่องอะไรครับ
ขับลม
แล้วอะไรเนี่ย รู้อ่ะกระเทียมช่วยเรื่องอะไรอ่ะเร็ว
ขับลม
กระเทียมนี่
เรื่องอะไรเรื่องอะไรนี่
ระบาย
หัวใจ
อ่า
เอาขับลมด้วยนะ
ใช่ก็เธอใช่ไงก็ใช่ไงอะไรอีกไง
แล้วก็ช่วยเรื่องไขมัน
อืมมันจับจับยิ้มตอบหัวนมอีก
แล้วบอกให้ตัดออกตัดออก
เออนี่พี่แบท
อ่าอ่ามึงไปเร็ว
มามาเลย
เอามาดิมาดิ
อ่าอ่า
มาเลย
มาดิ
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
นี่ไงพอพอมันได้จังหวะมันจะทีนี้ทีนี้ได้แล้วเห็นไหม
เฮ้ยมันก็พอได้นี่หว่า
เออ
เฮ้ยได้ดิเฮ้ยเฮ้ย
เออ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 
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ โล่งโล่งเหมือนกันนะ
เฮ้ยได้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 เฮ้ยมึงควรทำอาหารว่ะ
พี่สลัดเตรียมสอดแทรกพี่จะใส่ชีสล่ะ
ผมว่าอาจจะสอดแทรกตั้งแต่ในนั้นเลยมันจะได้เมลกว่านี้
เออเหมือนเราทำพิซซ่าอะไรบางอย่างแปลกๆเลยว่ะ
รอมันเมลฮะ
นี่เราจะประชันกันระหว่างสองรสชาตินะ
ซอสตักมาให้คำหนึ่งดิ กูคลุกกับพริกขี้หนู
ใช่เลยเหรอ
รสชาติไทยๆ
ไทยๆเลยใช่เลย
เติมกระเทียมกับพริกขี้หนูไทยเลย
อืมถ้าบีบมะนาวข้างบนอีกเหรอพี่
แม่งเป็นต้มยำแห้ง ก็น่าจะอร่อยนะ เฮ้ยมึงจะเอามะนาวเหรอไม่ต้องเอาแล้ว
แน่เหรอ
กูเหลือคำเดียวเองไอ้อิด
นี่พี่ลองนี้
เออ
เออโอ้โหนี่
โอ้โหนี่ดูท่านี้
อืม
เฮ้ยนี่นี่ด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็มี
อืม
ไปไป
โอ้อิง
ไม่มันกินนี้
ไปกินข้างนอกไหมหรือจะกินข้างในครัวเลย
พี่อิง กินข้างในครัวเลย
พอแล้วไอ้อิดแม่ง
เอาเราเอาเอาเอาให้เปรี้ยว
เหี้ยคำเดียวมึงใส่มะนาวครึ่งลูก
อันนี้ทำยังไงอ่ะ อันนี้เลยนะ
พาเลยพาเลย
มาเลย
เอาที่ยังไงก็ได้ที่มึงถนัด
โอ้ยดูชีสดูชีสอันนี้ชีสเราเราอัดชีสโหดมากอันนี้
อืม
เป็นไง
ดูตาดูแววตา
อืมอืม
อันนี้จริงเปล่า
จริง
จริงพี่รู้ถ้าหญิงพูดจริงเสียงจะลงต่ำๆ
จริง
ไอ้อร่อยมันอร่อยจริง
อืมผมว่าอันนี้อร่อยกว่าว่ะ
ๆจริงป่าวะ
อ่ะพี่ต้องชิมแล้วแหละ
อืม
เรื่องหมดแล้วไหมไหนลองเลย
นี่อร่อยอ่ะ
ลองตอบเนี่ยมาเพิ่ม
อันนี้อร่อยกว่า
อะไร
อร่อยอร่อย
อร่อย
อ่ะใส่ตะไคร้อ่ะแม่งต่อคิวกันละ
พี่
ต่อคิวแล้วต่อคิวกันช่วง
อ่ะ
อืมต่อกันเลยอืม
ไอ้ที่ต่อคิวแล้วเนี่ยไหนลองหน่อยต้มยำมา
ลองดีกว่า
ไม่ใช่ ซีฟู้ดอาจารย์จะออก ไอ้เอ๋มันจะเดินออก
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้มันกลมอันนี้มันกลม
เฮ้ยมันก็ดีอ่ะ
ดีดี
กว่า
มันแบบข้นๆนุ่มๆอ่ะเยี่ยมเลย
โอ้โหมาถึงนี่มาถึงนี่เลยเหรอ
ชาบูคุณไม้เขาป้อนให้เลยนะ
อืมไม่ชัดไม่ชัดทำไม
ไม่ใช่
แม่งมึงไม่เคยมึงควรไปตัดแว่นอย่างแรกในชีวิตเลย กินที่อาหารแล้วไม่เคยชัดสักอย่างเลย
อืมดีมากเลยอ่ะกินมันทำให้ทุกอย่างมันนวลอ่ะ
แล้วมัน texture นะ
ใช่
มัน texture คือถ้าแบบวัดเพียวๆเลยอ่ะจากแบบดั้งเดิมโดยที่เราไม่ได้แบบใส่ pancetta เข้าไปอ่ะมันดีแล้วนะเพราะ texture มันสนุกดีอ่ะมิ้นมา
อุ้ยหอมมาก โอ้ยยุบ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 
อันนี้มันดีกว่าต้มยำนะต้มยำมัน drop หายไปเลย
ใส่กึ่งกลางเลย นิดหน่อย
อืมเรามาทั้งก้อนเลย
โอ้โหพี่
ไปจับพริกหน่อย
อ่าทั้งก้อนเลย แต่สิ้นแล้วพี่
อร่อย
ง่ายไหมพี่
ง่ายมากโคตรหมูเลยนี่แบบวันนี้มาได้ประโยชน์นะหมายถึงกลับไปทำเมนูอย่างเงี้ยที่บ้านให้ตุ๊กกินได้
เดี๋ยวผมเนี่ย
อย่างอื่นไม่มีประโยชน์ละ
ในมุมผมนี่ผมคือผมไม่ได้แสดงฝีมืออะไรเลยเดี๋ยวชวนมาอีกทีเดี๋ยวแบบแพ็คคู่กับพี่เติร์ดมาด้วย
เออ
แล้วเดี๋ยวทำแบบทำตั้งใจทำอ่ะเมนูแบบตั้งใจอ่ะ
ไม่ได้แข่งกันนะ
ไม่แข่งไม่แข่ง
ช่วยกันทำ
ผมทำให้กิน
ก็มาช่วยจอร์จเนี่ยแหละในครัวพี่แล้วก็ทำให้กิน
อืม
ไอ้เติร์ดไม่ได้มาช่วยหรอกมันทำอาหารไม่ค่อยดี
สังเกตเขานะเออเฮ้ยดี
ใช่กูยืดมาเพื่อให้มึงบอกว่าแต่พี่ของจริง มึงไม่พูดเฮียอะไรเลย
อะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทั้งผมว่านี่คือบุคคลที่ช่องเยอะที่สุดในประเทศแล้วว่า
เออมีก็มีเทพลีลามีเอ่อ
รับทราบ
รับทราบเอ้ย
ไม่ไม่ใช่
ผมผมนะผมผมนะผม
ไอ้สัส
อันนี้เป็นเจ้าของเราตั้ง
ไอ้เหี้ยตกลงพูดกันกับมึงเมื่อไหร่เทพลีลาแล้วก็มี
อ่ะ
Let's Go
Let's go
อ่าป๊อปไม้นาหนวดเฮ้ยป๊อปไม้แมนมิวสิก
อ่า อ่า
นาหนวดบางละมาด
Little Monster
Little Monster คนละจักรวาลแต่ก็เป็นก็พี่อยู่ตรงนั้นเหมือนกันอันอื่นไม่ไม่นับแล้ว
อืม หกอ่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งที่เรานับรวมกันคือยกกำลัง
อืมเจ็ด
เราร่วมกัน
เยอะมากเยอะมากเยอะมากยังไงฝากด้วยนะครับผมแล้วก็เจอ
เยอะแต่เหนื่อยชิบหาย เออฝากฝากฝากนิดนึงนะยกกำลังอ่ะยังขาดทุนอยู่เลย
ก็ดูเล่นใหญ่ขนาดนั้นเชิญอินฟูมาเยอะขนาดนั้น
ตอนนี้มึงที่ดูแม่งขยายไปเรื่อยแล้วเนี่ยคนเต็มไปหมดเลย
เออใช่ผมเห็นแล้ว
พวกมึงไม่ว่างไง
ก็วนๆกันไปผมว่าสุดท้ายแล้วกำไรมันตกที่คนดูอยู่แล้วผมว่าทุกช่องอ่ะมันเหมือนกันเรายึดความสุขอ่ะเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่
ดังนั้นก็ฝากติดตามทั้งเทพลีลายกกำลังแล้วก็เยอะแยะมากมายนะครับฝากรับทราบด้วยนะครับผมง่ายๆก็คือรับทราบลงคลิปทุกวันพฤหัสห้าโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ห้าโมงเย็นนะครับส่วนไลฟ์ก็จะเป็นจันทร์พุธพฤหัสศุกร์เหมือนเดิมบางครั้งบางทีไลฟ์บางอันยังไม่มีจะแจ้งก่อนเสมอ
อืม ถ้าสัปดาห์หารเจ็ดก็ลงทุกวัน
ลงทุก
ตอนตีหนึ่ง
ใช่แล้ว
ใช่สิบเอ็ดโมง
ฮะสิบเอ็ดโมงพี่
ตีหนึ่งกูดู
<laughs> ตรวจงานอยู่ อ่า
เอ๊ะเท่านี้วันนี้ขอบคุณพี่เหว่งมาก
ขอบคุณครับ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 ทุกคนครับ
เจอกันใหม่พวกมึงขอให้เจริญอาหาร